สวัสดีค่ะ วันนี้ต่ายพามาชมไฮไลท์การแข่งขันระหว่างทีม Hyundai กับทีม Pink Spider นะคะ น้องสองกับคิมยอนคยองนั่นเองค่ะ จะสนุกแค่ไหนมาชมกันเลยนะคะ อันนี้เป็นเซตที่สามนะคะทุกคน
김다인 서브 삼 세트 출발.
เริ่มต้นเกมมาค่ะ
중앙 백어택
อ่า ได้เป็นแต้มของทาง
가로막힙니다.
Hyundai โดยน้องสองนะคะ
위파위의 블로킹 득점.
건설이 조금 더 앞서고 있습니다.
어, 특히나 위파위 선수가 지금 블로킹을 잡고 굉장히 좋아했거든요.
네.
บล็อกได้ค่ะ
자, 원래 태국 대표팀의
도스핀 받고
ตีออกไปเองนะคะ
김연경 맞춰 들어갑니다.
터치아웃 인가요?
อ๋อ อาจจะทัชนะคะ ได้เป็นแต้มของทาง Heungkuk ค่ะ โมมาตบไป
김주영의 리시브 언더로 갑니다. 모마의 오픈 그대로 벗어납니다.
피는 게 좋습니다.
น้องสองเสิร์ฟนะเมื่อสักครู่นี้ น้องสองได้ยืนเป็นตัวเต็งครบห้าเซตเลยนะคะทุกคน
어렵게 넘겼는데요. 김수지가 살립니다.
นี่ค่ะ รับดีด้วยนะ
김연경 솟구쳐 올랐습니다.
โมมาตบเป็นแต้มค่ะ
이 단 연결 김연경 모마 성공입니다.
สุดยอดค่ะ
어, 모마 선수는 오늘 예
อ่า สูสีมากนะคะทุกคน
리시브 흔들립니다.
คือคะแนนเนี่ยไม่ทิ้งห่างกัน
옐레나 달려듭니다.
잘 때렸어요.
เลยนะ
자, 모마와 옐레나는 어, 세트의 십 득점 이상. 오른쪽 모마.
น้องสองถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีเลยนะคะ
네, 블록아웃 득점.
มาช่วยทีมได้เยอะเลยนะ
일단 양팀 세터들도 지금 비... 자, 리시브 튀었습니다. 붙어오는 볼
อ่า
연타 수비가 됐어요.
คิม ตบ
제자리 점프 김주향
อ้าว
도스핀 잘 받았고 다시 한번 김연경 스파이크
네.
성공입니다.
잘 때려줬습니다.
ค่อนข้างเก๋านะคะ คิม ฝีมือเขา แบบประสบการณ์เยอะมากๆค่ะ
이걸 해줘야 되거든요.
เสิร์ฟพลิกเน็ตมานะคะ
네트 맞고 잘 살렸어요. 퀵 오픈
หยอด อ่าเป็น
손을 집어넣고 수비가 됩니다.
แต้มนะคะ
왼손 밀어넣기
네.
옐레나.
네.
예.
바닥에 조금이라도 맞았다면
서브의 모마
เมื่อสักครู่ แต้มเมื่อสักครู่ไม่ได้เนาะ ได้เป็นทาง Hyundai นะคะ
버텨냈고 옐레나의 오픈
เจเลนาตบไปเห็นไหมคะ น้องสองแบบโอ้โห
위파위 디그
รับไว้ดีมากเลยค่ะ
달려드는 김주향
แล้วก็ตบเป็นแต้มทางฮุนไดค่ะ
안쪽에 떨어집니다.
ถ้าน้องสองรับไม่ได้เนี่ยแต้มนี้
상대의 강한 공격.
ก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ
육 대 사. 모마의 강한 서브 잘 받았고 옐레나 퀵 오픈 블로크아웃 득점.
네, 처리 잘해줬습니다.
โอ้โห
네.
เจเลน่าเขาก็สุดยอดเหมือนกันนะคะทุกคน
위파위 빠르게 김주향 블로크아웃 득점.
นี่ค่ะ
자, 김주영 선수가 이제 이 세트 때 잠깐 나.
สุดยอด ค่ะ มีความสูสีมากนะ ระหว่าง Hyundai กับ Heungkuk นะคะ
백토스로 옐레나.
어, 옐레나의 효율이 많이 올라가고 있어요.
เจเลน่านี่ก็ตัวตีตัวตบดีเหมือนกันนะคะของทางฮึงกุกนะ
지금 뭐 윙 공격 수들 이 지금 넘어지면서까지도 공 처리를 하고 있는 모습이고,
예.
자, 이렇게 하면서 이제 득
점토스 오른쪽 후위
โอ้โห
아웃 입니다.
네.
공격 범실로 칠 대 칠 동.
อ๋อ น่าจะออกแล้วเมื่อสักครู่นะคะ
여기 서 조 금 더 집중을 해줘야 되고요. 아하, 네.
자, 리시브가 흔 들렸어 요.
อ่า รับไว้ทันไหม
김연경이 따라갑니다. 삼 단.
พยายามเคาะข้ามไปนะคะ
해야 돼요.
자, 일단은 공 격을 해야죠.
หยอดลงไป
네. 옐레나 연타. 수비가 됐습니다.
น้องสองตบ
위파위 스파이크
โอ้โห
수 비되죠?
넘어지면서 김 연경의 디그.
เขายังรับไว้ได้อีกค่ะ โดยคิมนะคะ
김 미연 막혀요.
สุดท้ายก็หยอดลูกนี้ค่ะ
블로킹 득 점.
네.
เมื่อสักครู่น้องสองตีแรงมากนะแต่คิมยอนฮยองก็ยังรับไว้ได้นะคะ
위파위 받고 아,지 금은 어택 라인을 많이 밟았어 요.
아, 전 전인 줄 알았어요.
구 대 구 동점에서 옐레나의 서브.
สูสีมากค่ะ เก้าต่อเก้า แล้วนะ
위파위 퀵 오픈.
วิภาวีตบไปอีกค่ะ
공격 득점 처음 나왔습 니다.
โอ้โหสุดยอดค่ะ
아,그 러 네요.
นี่ค่ะผลงานน้องนะคะ
네.
아까 삼 세트 때 시 작 하 자마자 블로킹 일 득 점 이 오늘 경 기 첫 득점이었고, 지금 공격이 공격 득점은 처음이고요.
โดดเด่นดีจริงๆค่ะทุกคน ช่วยทีมได้เยอะมากค่ะ
예.
กระโดดสูงแล้วก็ตบหนีบล็อกไปนะคะ
본인 의 스윙을 점이 거의 없다 고 보 시면 되 는 거죠.
ผ่าช่องตรงกลางของบล็อกพอดีเลยค่ะ
김미연 힘껏 밀어냈는데요. 수비가 됩니다. 이번엔 반대편의 김연경에게 도스핀 받고
คิมตบแล้วติดบล็อกนะ
오른쪽에 김미연
อ่า
성공입니다.
ทีนี้ส่งมาให้อีกคนนึงตีได้นะคะ
높고 빠르 게 가야 되는 게 정상인 거죠.
안쪽에 떨어집니다.
อ้าว ไม่รับนะคะ
서브 득 점 김미연.
เหมือนกับกักกันอยู่นะทีม Hyundai นะกักกันอยู่นะคะไม่มีคนเข้าไปรับบอลเมื่อสักครู่
계 속해서 위파위 선수 가 이번 시즌 목 전타를 견뎌야 되는데, 자, 얼마만큼 잘 견디느냐가 굉장히 중요할 것 같습니다.
예. 그러니까 고예림 선수가 아무리 빨라도 이 라운드 한 후반 정도, 뭐 삼 라운드 초반
그렇죠.
น่าเสียดายนะคะเสิร์ฟมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
정도가 예상하 기 때문 에 일단 지금 있는 선수들이 버텨줘야 돼요. 하이볼 모마 도스핀 받았습니다. 패스 페인트
อ้าวเขาเล่นจังหวะสองค่ะ
성공입니다.
ทุกคนตัวเซตของเขานะคะ
그 이 제 고예림 선수
크게 신경 쓰지 않아도 되고 앞으로 가는 거예요.
โค้ชเรียกคุยเลยนะคะ
연경이한테 간 거 최대한 바운드 시켜야 돼요. 경기. 자, 우리 것도.
올라갑니다.
โมม่าค่ะ
모마
ยังเหนียวนะคะ
네.
แต่ว่าไม่ไหวแล้วนะคะ
자, 이렇게 리시브 가 잘 됐을 때 바로
คือรับได้แต่ทิศทางบอลมันไม่ได้เนาะ
네트 맞고
น้องสองเสิร์ฟดีมากค่ะทุกคน
살렸어요.
พลิกเน็ตมาค่ะ
모마 높게 줍니다. 키코 양효진 도스핀의 디그 길어요.
ล้นโอ้โห
다이렉트
เขายังบล็อกไว้ได้นะคะ
바운드를 잘 시켰습니다.
เอ้ย
스파이크 모마.
เป็นแต้มให้กับทาง Hyundai ค่ะ สุดยอดมากๆเซตนี้เนี่ยมันมากๆเลยนะ
또 여기에 이 단 연 결까지 좋으면 금상첨화고요.
그렇죠. 자, 중앙 공격 바운드를 시켰어요. 양효진 스파이크 성공입니다.
ลงค่ะทุกคนค่ะ เป็นแต้มให้กับทาง Hyundai ค่ะ โอ้โห เล่นดีจริง
패스 페인트 막혔어요.
ๆ ไม่ทันค่ะ Hyundai ได้แต้มนะคะ ขึ้นนำ สิบห้าต่อสิบสอง เนี่ยค่ะ น้องสองได้เสิร์ฟอีกแล้วนะคะ
이원정, 김연경 블로킹 득점!
อ่า นี่ค่ะ ขึ้นนำอีกแล้วค่ะทุกคนแต้มเริ่มห่างแล้วนะคะ
현대건설이 분위기를 탑니다. 십육 대 십이, 삼 세트의 두 번째 테크니컬 타임아웃을 받고 있습니다.
ห่างกันสี่แต้ม ค่ะ
수원입니다.
ทีนี้ของ เอ่อ โค้ชทางฮึงกุกนี่เรียกคุยบ้างเลยนะคะ เสิร์ฟดีมากค่ะ น้องสองเสิร์ฟแล้วได้เป็น แต้มให้กับ
자세를 낮춰 백토스.
Hyundai เนาะ
후인데 라인을 많이 밟았어요.
어택 라인을 밟았고 공격도
ห้าแต้มแล้วค่ะที่ห่างกันนะคะ
도스핀의 리시브. 호흡이 맞지 않았어요.
คิมหยอดนะคะ
그러나 득점.
อ่า
이런 상황이 굉장히 많이 나오는 것 같습니다, 지금.
เป็น คะแนนของทางฮึงกุกค่ะ
예, 경기입니다.
นี่ค่ะ ทาง Hyundai ก็เล่นจังหวะสองเหมือนกันค่ะ
언더로 올라갑니다. 오픈!
아, 수비됐네요.
รับไว้ได้นะคะลูกตบของคิ มนะคะ
자, 김미연이 받아주고 백토스 옐레나.
บล็อกได้ค่ะ โอ้โห ไปกระโดด
자, 넘어지면서 수비가 됐어요. 다시 한번 넘어옵니다.
สุดยอดค่ะ พุ่งตัวไปรับบอลเลยนะเมื่อสักครู่
이주아의 이 단 연결, 김연경의 연타
เหนียวมากนะ
살렸고 반격의 현대건설. 모마 길게. 그러나 수비가 됐습니다.
수비됐고,
김연경 스파이크 다시 받았어요.
โอ้ สุดยอดค่ะ คิมยอนฮยองเนี่ยคือตบแรงมากนะ
삼단 넘어갑니다.
แต่ทาง Hyundai รับ
이주아, 김다솔은 어디로 보냅니까?
ได้นะ
후위 타고
ยังไงต่อ โอ้โห
넘겼어요.
ยังส่งบอล ข้ามไปได้อีกค่ะ
자, 이번엔 어디로 이동?
ต้านไม่ไหวแล้วค่ะทีนี้นะคะกว่าจะได้มานะ
네.
แต้มนี้นะ คะ
이주아의 이동 득점.
그래도 이주아 선수는 김다솔 선수와의 이동 공격 호흡은 좋거든요.
โอ้โหเล่นเอาเหนื่อยเลยทีเดียวค่ะ Hyundai ก็เหนียวนะ ฮึงกุกก็เหนียวนะคะ
자, 굉장히 뭐
สุดยอดจริงๆเลยค่ะ
좋은 랠리가 좀 많이 나왔었고, 결국 마무리는 또 이동,
มันมากๆนะคะไม่อยากจะให้แฟนๆวอลเลย์บอลพลาดเลยนะ Hyundai กับฮึง กุกคือเล่นได้สนุก
김연경의 서브.
มากๆเลยค่ะ
자, 리시브 흔들렸어요. 김주현 달려들면서 공격 아웃입니다.
아, 너무 틀었어요.
เซตนี้สุดมันเลยนะคะ
자, 지금 세 명, 그러니까 예...
어렵게 넘겼습니다. 다시 한번 찬스볼. 흥국생명 백어택.
เนี่ยค่ะ น้องสองรับไว้ได้ค่ะ
김연경이 따라가지 살렸습니다. 모마 하이볼 강타.
โอ้โห คิมก็รับไว้ ได้ค่ะ
받아내는 김연경.
เมื่อสักครู่
옐레나 뜹니다.
เจเลน่าตีไปค่ะ
자, 이 공을 김연경이 받았어요.
โอ้โห โมมาตีไป
그리고 모마 다시 받는 김연경.
เจเลน่าอีกรอบนึง
옐레나 스파이크 성공입니다.
สุดยอดไหมคะ ทั้งคู่นะคะ
두 점 차에서 김연경.
ไม่อยาก ให้แฟนวอลเลย์บอลพลาดเลยจริงๆ เห็นไหมคะ
리시브 흔들렸습니다.
น้องสองรับมากรับดีมาก
김주현 오픈
ต้านไม่อยู่นะคะ
블로킹
ลูกนี้ตบอัดบล็อกแล้วก็ขุดมาไม่ได้นะคะ
한 점 차 주영.
아, 일 차전
리시브 길어요.
오바예요.
다이렉트 킬.
자, 네터치예요.
โอ้โห
이주아 선수.
네트를 건드립니다. 네트를 스치며 넘어갑니다.
ห่างกันสองแต้มแล้วนะคะตอนนี้
퀵 오픈.
เห็นไหมคะ น้องสองคือแบบโอ้โห
위파위가 수비를 해냈습니다.
รับลูกตบได้อะค่ะ
먼거리 백어택 성공이에요.
เป็นแต้มของทาง Hyundai ค่ะ ขึ้นนำยี่สิบแล้วค่ะทุกคน
득점은 또 안 하고 있어요.
강한 서브 다시 넘어왔어요. 현대건설 김주영 밀어냅니다. 김다솔 김연경에게
아, 너무 안 맞아요.
เอา
네.
นะคะ ได้ไปนะคะ ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
네트를 넘기지 못합니다. 김다솔 이동 넘어지면서 수비가 됐어요. 그리고 달려드는 모마인데요.
เคาะข้ามไปก่อนค่ะ
못 따라가지 못합니다.
โมมาตบไม่สะดวก
옐레나
เจเลน่าตีไปอย่างแรงน้องสองรับไว้ได้ค่ะ
바운드를 잘 시켰습니다. 이다현 올려놓고 김주향.
안테나 터치죠.
ได้เป็นแต้มของทางใครเอ่ย อ้าว ได้ของทางฮึงกุก นะคะ
현대건설도 범실이 나옵니다.
เล่นเอาซะเหนื่อยเลยค่ะ น้องสองรับลูกเสิร์ฟมา
위파위가 받고 백어택
ได้ โมมาตีลงไป
이주아 바운드를 잘 시켰네요. 따라갈 수 있는 찬스 흥국생명 옐레나.
โอ้โห ไม่ไหวเลยค่ะ ทีนี้เจเลน่าตีแรงไปมากๆเลย
아, 터치아웃!
자,
นะ
다시 한 점 차!
이렇게 분위기를 다시.
สูสีมากค่ะ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบ ห่างกันแต้มเดียวนะคะ
올려놓습니다. 김주향 바로 막혔어요. 모마가 따라갑니다. 일단 살렸어요. 이주아 옐레나 스파이크
โอ้โห
동점을 만듭니다. 이십일 대 이십일.
เสมอแล้วค่ะทุกคน
김다솔
น้องสองรับได้นะคะเมื่อสักครู่โมมาตีหนักๆค่ะ
모마 자, 수비가 됩니다.
เขายังขุดบอลมาได้นะ
역전으로 갈까요?
เจเลน่าอีกรอบ
이다현이 받았습니다. 이동 다시 한번 기회는 흥국생명 김미연 강타.
โมมารับไว้ได้ค่ะ
자, 김연견에 들어 올렸습니다.
โอ้
낮아요, 낮아요.
เขาบล็อกได้ค่ะจนตอนนี้เขาขึ้นนำไปแล้วนะคะ
이십이 대 이십일. 결국엔 경기의 흐름을
จากที่ Hyundai นำอยู่ห้าแต้มค่ะทุกคน
어렵게 리시브.
아, 리시브 어려워요.
자, 타이밍이 안 맞아요.
연결이 안 되죠.
คือเสิร์ฟจี้มาทางน้องสองมากเลยนะ ฮึงกุกเนี่ย
김미연 강타 득점입니다.
โอ้โห
이십삼 대 이십일.
คือบล็อกได้นะ ทาง Hyundai บล็อกได้นะ แต่ว่าบอลมันออกนอกสนามไปค่ะ และนี่ค่ะ
안쪽에 떨어집니다.
ไม่รับค่ะ สื่อสารกันไม่เข้าใจอ่ะ เขาเสิร์ฟมาไม่รับนะ
또 하나
เช็คพลาดค่ะทุกคน
들어갑니다.
น่าเสียดายจริงๆ ค่ะ
결국 삼 세트
เช็คพลาดค่ะ
김다솔의 손에서 납니다.
자, 분명 히 뒤 지고 있었 는데 지 금 작전 타임 이후 로 분 위기가 굉장히 많이 바 뀐 흥국생명이고 여기에 김다 솔 선수의 영향이 굉장히 컸 습니다.
โอ้โหทำให้ เซตนี้เนี่ยทางฮุนไดจากที่แบบนำอยู่ห้าแต้มนะ กลายเป็นแพ้ให้กับทางฮึงกุกค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ สุดยอดเลยนะ เกมแบบพลิกไปพลิกมาเลยนะ โมเมนตัมตอนแรกเป็นของทาง Hyundai นะคะ แล้วก็สุดท้ายต้านไม่ไหวค่ะ เสียดายมากๆเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารอชมเซตที่สี่กันต่อนะคะ